พระคาถามนต์สาริกาจับปากโลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมหัวใจพระไมตรีสระมะนะ อันมีฤทธิ์เดชา ด้วยหัวใจพระกรณี จะอะภะคะ อันเป็นที่พิสมัยแก่เหล่าเทพยดาก็มาอวยพรอันประเสริฐเป็นประสิทธิ ด้วยหัวใจพระปัทมังทุสะมะนิ อีกหัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันล้ำเลิศเป็นเอกอุสังวิทาปุกะยะปะ อักษรทั้งเจ็ดนี้ฝูงมนุษย์ก็มาหลงเมามัว ด้วยหัวใจพระอภิธรรมทิสวา ทั้งเท้าพระยาเสนาและมนตรี ทั้งอิทธินารีเห็นหน้ากู ก็ให้พิสมัย ปิยายันติ มีใจ รักใคร่ หลงไหลกู ทั้งภายในและภายนอกโอมสิทธินบนอบนมัสการประสิทธิสวาหะสวาโหม โอมหัวใจพระไมตรีสระมะนะ อันมีฤทธิ์เดชา ด้วยหัวใจพระกรณี จะอะภะคะ อันเป็นที่พิสมัยแก่เหล่าเทพยดาก็มาอวยพรอันประเสริฐเป็นประสิทธิ ด้วยหัวใจพระปัทมังทุสะมะนิ อีกหัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันล้ำเลิศเป็นเอกอุสังวิทาปุกะยะปะ อักษรทั้งเจ็ดนี้ฝูงมนุษย์ก็มาหลงเมามัว ด้วยหัวใจพระอภิธรรมทิสวา ทั้งเท้าพระยาเสนาและมนตรี ทั้งอิทถีนารีเห็นหน้ากู ก็ให้พิสมัย ปิยายันติ มีใจ รักใคร่ หลงไหลกู ทั้งภายในและภายนอก โอมสิทธินบนอบนมัสการประสิทธิสวาหะสวาโหม โอมหัวใจพระไมตรีสระมะนะ อันมีฤทธิ์เดชา ด้วยหัวใจพระกรณี จะอะภะคะ อันเป็นที่พิสมัยแก่เหล่าเทพยดาก็มาอวยพรอันประเสริฐเป็นประสิทธิ ด้วยหัวใจพระปัทมังทุสะมะนิ อีกหัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันล้ำเลิศเป็นเอกอุสังวิทาปุกะยะปะ อักษรทั้งเจ็ดนี้ฝูงมนุษย์ก็มาหลงเมามัว ด้วยหัวใจพระอภิธรรมทิสวา ทั้งเท้าพระยาเสนาและมนตรี ทั้งอิทถีนารีเห็นหน้ากู ก็ให้พิสมัย ปิยายันติ มีใจ รักใคร่ หลงไหลกู ทั้งภายในและภายนอก โอมสิทธินบนอบนมัสการประสิทธิสวาหะสวาโหม โอมหัวใจพระไมตรีสระมะนะ อันมีฤทธิ์เดชา ด้วยหัวใจพระกรณี จะอะภะคะ อันเป็นที่พิสมัยแก่เหล่าเทพยดาก็มาอวยพรอันประเสริฐเป็นประสิทธิ ด้วยหัวใจพระปัทมังทุสะมะนิ อีกหัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันล้ำเลิศเป็นเอกอุสังวิทาปุกะยะปะ อักษรทั้งเจ็ดนี้ฝูงมนุษย์ก็มาหลงเมามัว ด้วยหัวใจพระอภิธรรมทิสวา ทั้งเท้าพระยาเสนาและมนตรี ทั้งอิทธินารีเห็นหน้ากู ก็ให้พิสมัย ปิยายันติ มีใจ รักใคร่ หลงไหลกู ทั้งภายในและภายนอก โอมสิทธินบนอบนมัสการประสิทธิสวาหะสวาโหม โอมหัวใจพระไมตรีสระมะนะ อันมีฤทธิ์เดชา ด้วยหัวใจพระกรณี จะอะภะคะ อันเป็นที่พิสมัยแก่เหล่าเทพยดาก็มาอวยพรอันประเสริฐเป็นประสิทธิ ด้วยหัวใจพระปัทมังทุสะมะนิ อีกหัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันล้ำเลิศเป็นเอกอุสังวิทาปุกะยะปะ อักษรทั้งเจ็ดนี้ฝูงมนุษย์ก็มาหลงเมามัว ด้วยหัวใจพระอภิธรรมทิสวา ทั้งเท้าพระยาเสนาและมนตรี ทั้งอิทธินารีเห็นหน้ากู ก็ให้พิสมัย ปิยายันติ มีใจ รักใคร่ หลงไหลกู ทั้งภายในและภายนอกโอมสิทธินบนอบนมัสการประสิทธิสวาหะสวาโหม